แสงไฟสาดส่องมา นาฬิกาก็บอกเวลาให้เตรียมพร้อมเข้าดาวจับเวลาสักที สี่สามสองระเบิดอารมณ์ที่
โลกฮะที่เราสามารถทะเลาะกับคีย์บอร์ดตัวเองได้ฮะแบบโดนปุ่มแล้วแบบรำคาญถอดปุ่มทิ้งนะฮะเป็นอะไรที่สุดยอดแหลมเป็ดแหลมเลิศประเสริฐศรีมณีสองแสงนะฮะ โอ้โรงงานดูมีความสวยงามฮะเรารีบไปดีกว่าฮะก่อนที่โรงงานมันจะพัง คือคือคือโรงงานมันก็พังแล้วแหละฮะมันมันไม่มันไม่เหลืออะไรให้พังแล้วแหละแต่แบบเผื่อมันจะพังไปมากกว่านี้อย่างงี้ไงไอ้
ที่เธอกุมมือ รู้ว่าเธอต้องพบเจอใคร